อู้มาเดี๋ยวเรามาเก็บ วีดโกกุรโกแตงกวาป่ากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเก็บเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาทิ้งแล้วนะคะ หลายคนถามนะว่าพี่บี บีอันเนี้ย เอ่อเราต้องปลูกหรือว่าเอามาจากป่านะคะชื่อเขาเป็นแตงกวาป่าแต่ว่าเราซื้อเบี้ยมาปลูกนะคะ นี่เนาะ อันนี้อันใหญ่นี่ลูกใหญ่ใหญ่แล้วนะข้อมือหนึ่ง <laughs> ข้อมือลองดูข้อมือตัวเองก็จะประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็โอ้โหเล็กจิ๋วมาก นี่ค่ะ เล็กได้อีกเล็กได้อีกนี่ทุกคน นี่ค่ะ นี่แล้วก็อันนี้ใหญ่อันนี้คงจะเป็นใหญ่สุดเพราะว่าบอกพี่ติ๊กไว้บอกห้ามทิ้งเพราะว่าบีกะจะเอาเม็ดมันไปตากไงทุกคนอืมใหญ่แล้วนะข้อมือหนึ่ง ประมาณนี้เลยข้อมือหนึ่งนี่ค่ะ อู้ นี่ ก็ยังจะพอมีให้เก็บแต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อืม แล้วก็นี่ นี่อุ้ยนี่ไงข้างในข้างในดีเลยตรงนี้นี่ อืม นี่ค่ะข้างล่าง นี่ลูกนี้ ได้แล้วก็นี่ เอาก็ได้ตำหนึ่งอยู่ว่าไปนี่ค่ะ ตำนี่อร่อยมากไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะทุกคน นะคะ ไม่ต้องใส่มะนาวเลยดีมาก มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวดีนี่ค่ะ หมดยังเนี่ย นู่นข้างบนนู่นลงมาเดี๋ยวนี้ อุ้ยมา นี่จ้ะ ดี เก็บเลย อันนี้เล็กมากโอ้ย มันก็ต้องเก็บอะก็ต้องเก็บหมดอยู่ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาลือกันเลยดีกว่า นี่ อือหือว่านี่ไงอีกดอกอีกดอกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง โอ้โหลูกพี่ เต็ม ทุกคนดูอันนี้คือผลผลิตที่พี่ติ๊กเก็บนะคะอันนี้สีแดงเนาะ สีแดงโอ้โห <laughs> ไปเอามาจากไหนแล้วเนี่ยมีคาดว่าน่าจะเป็นของไม่ยากนะแบบเนี้ยอืม คือแบบเล็กมากเลยอ่ะอันเนี้ยว่าเล็กแล้วนะ อันเนี้ยว่าเล็กแล้วอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ครึ่งกิโลเนาะ นี่ เล็กมากอะเล็กแบบจิ๋วมากอันนี้เล็กกว่าอืมอันนี้สีเหลืองมาขอชิมหน่อย ชอบชิมไอ้ที่ลูกมันแตกๆเพราะมันจะหวาน อืม อืมดีดีมากเลย อืม มีหลายคนถามว่าพันธุ์อะไรใช่ไหมบีขออภัยนะทุกคนบีไม่รู้จริงๆว่าพันธุ์อะไรอืม ไปซื้อตามช็อปค่ะก็บอกเขาก็ถามเขาว่าเออมันหวานหรือเปล่าพอสุกนะคะตอนสุกอะนะ อืม ถ้าเขาบอกว่าหวานก็จัดมาเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบว่าที่เอ่อเป็นแบบว่าระย้วยระยะลงมาเนาะเป็นแบบย้วยลงมา ก็คือว่า หลายคนยังไม่เข้าใจว่าไอ้ที่เราปลูกที่กระถางให้มันย้วยลงมาเองเนี่ยหมายถึงว่าอันนั้นน่ะสำหรับ ปลูกในกระถางนะคะแต่ถ้าในปลูกในกระถางแบบเนี้ยหมายถึงว่าต้นใหญ่เขาเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงไปเองมันจะเป็นคนละอย่างกันกับไอ้ตัวนั้นหรือว่าลูกนี้ที่บีชิมไปนะอืมมันจะเป็นคนละแบบกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นสูงขึ้นไปเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บนะคะเดี๋ยว ต้องดูก่อนเพราะบางลูกมันยังไม่สุกเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็ยังไม่ สุกดีเท่าไหร่ก็ยังมีแบบว่า สีส้มๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็อันนี้ก็จะแดงแดงหน่อย สวยมากเลยไปเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปเก็บพริกก่อนนะคะคลิปนี้เนาะไปค่ะ บีคิดว่าเดี๋ยวบีจะเก็บพริกใส่กับไอเนี่ยแหละรวมกันเออ เดี๋ยวจะขอเก็บพริกอันนี้ก่อน พริกชี้ฟ้าฝั่งนู้นอ่ะค่อยไปเก็บนะคะแล้วก็มีพริกม่วงด้วยเออพริกม่วงเนี่ยมีคนถามว่าเฮ้ยพี่บีแล้วมันจะแดงไหมเดี๋ยวพอสุกมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงข้างในเนี่ยอันนี้พอสุกนะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นไหม เออแปลกดีเนาะตอนแรกจะเป็นสีม่วงนี้ก่อนแล้วสุกจัดๆก็จะเป็นเป็นสีแดง นี่เนาะนี่ต้นเดียวกันนี่นะคะ ต้นเดียวกันอืมเห็นไหม อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาเก็บ นี่ก็จะเด็ดอย่างนี้ไปเลย อืม เอาที่สุกๆจริงๆเอ้ยนี่ไงไอ้แตงกวา แตงกวานี่ ครั้งที่แล้ว บีเก็บ แตงกวาไปแล้วก็เอาไปตำอ่ะเนาะก็เอาพริกเนี่ยที่บ้านพักร้อนไปตำเลยทุกคน อร่อยมากคือแบบฉุนมากหมายถึงว่าอุ้ยเสียดายดู อ่ามัน มันฉุนอะ <laughs> เพราะว่าเป็นพริกมันเป็นพริกสดนะส่วนมากเบียร์ชอบตำแบบพริกพริกแห้งมากกว่าอะไรเงี้ยชอบมากกว่า อืม จริงๆต้องใช้กรรไกรตัดบีไม่มีขาตั้งกล้องนะทุกคนวันนี้ก็เลยแบบ มือนึงถือมือนึงแบบวายนี่โอ้ยเสียดายดู อืมดูเยอะมากเลยอะ คิดว่าปีนี้น่าจะได้สักกิโลหนึ่งไหม กิโลหรือสองกิโลปีที่แล้วได้สองกิโลทุกคนอืม ปีที่แล้วสองกิโลปีละกิโลสองกิโลบีก็อยู่ได้ทั้งปีเออเพราะว่า จะกินพริกสดมากกว่าก็คือเราตำส้มตำอะไรเงี้ยเนาะก็จะใส่พริกพริกเอ้ยขอโทษทีค่ะพริกแห้งพริกแห้งเออถ้าเป็นพริกสดอย่างนี้ก็ ก็บางทีก็ยังไม่รู้ใส่อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะทำเป็นแบบลูกดงลูกโดดอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ แล้วก็ หั่นหั่นใส่ซอยใส่พวกอะไรที่เราต้องต้องการที่จะใส่อะไรเงี้ยแบบให้มันมีแบบสีสันนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยอืม อืมอุ้ยดู แดงสวยงามอุ้ยนี่ค่ะ ดู ข้างล่างโอ้โห แดงมากเลยค่ะดู สวยเนาะ เยอะมากเลยนะ ได้ผลผลิตดี <laughs> บางคนถามบีปลูกอะไรทำไมแบบสวยจังอะไรอย่างงี้บีก็ใส่ขี้ไก่นะคะอันนี้เป็นขี้นก <laughs> บีใส่ขี้ไก่ตอนที่ปลูก แค่นั้นเองค่ะ ตอนปลูก ใส่เยอะหน่อยนะตอนปลูกเพราะว่า เอาเนี่ยค่ะอันนี้มันเป็นกระถางที่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ ดินน่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็ใส่ขี้ไก่เป็นแบบกำๆมือต่อหลุมนะต่อหลุมนะคะอืม มันก็จะแบบ พอรากเขาแบบยาวอะไรเงี้ยเขาก็จะลงไปดูด กินอาหารเองไงเนาะ หลังจากนั้นก็รดน้ำรดสม่ำเสมอรดรดทุกเสาร์ว่างั้นเถอะวันเสาร์มาวันทักร้อนก็รดทุกเสาร์คือแบบรดให้แบบว่า คือน้ำนี่แบบท่วมเลยอะทุกคนเออ เพราะว่าไอไอ ไอกระถางอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าถ้าน้ำมันท่วมอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าออกตามอย่างเงี้ยออกตามรูออกตามอะไรเงี้ยอืมมันก็จะไม่ขังนะคะแต่ถ้าใครแบบว่ามีกระถางแบบน้ำขังอะไรเงี้ยต้องดูดีๆเนาะเดี๋ยวรากมันเน่าอืม อ่ะทุกคนเดี๋ยวบีขอเก็บก่อน เดี๋ยวเราดู อะไร เดี๋ยวเรามาเก็บต่อที่ต้นนี้ต้นสีม่วงเลยทุกคนดูตอนแรกเป็นสีม่วงใช่ไหมแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม นี่นะคะอันนี้กิ่งเดียวกันนะเนี่ย นี่ นี่นะคะนี่ต้นเขาเนี่ยทั้งต้นเลย แล้วก็แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นเดียวกันเนี่ย นี่เป็นสีส้มก่อนอันนี้คือกิ่งเดียวกันเนี่ย นะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น สีแดงอืม สีแดงข้างในเยอะหน่อยอืม ตรงนี้ก็เนาะแต่สีสีม่วงอ่ะคือมันไม่เผ็ดอะทุกคนแต่พอเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยเผ็ดเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่จะเก็บข้างในด้วยนู่น นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งข้างใน แอบมีความเก็บยาก นี่ โอ้อันนี้คือเปลี่ยนเป็นแดงมากเลยอะดูข้างในเห็นไหม อืมเนี่ย ม่วงกับแดงม่วงกับแดงเออแปลกดีเนาะ ตอนแรกอะเราไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงไงทุกคนเออแต่เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนนะอะไรเงี้ยเพื่อนก็มีเพื่อนพี่ติ๊กมี บอกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอย่าเพิ่งไปแบบว่า เก็บมาหมดอะไรเงี้ย สวยงามตึง นี่นะทุกคนตึงก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ อืม ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีมะเขือเทศอยู่ข้างล่างเนาะ ก็จะประมาณสัก สักสองร้อยห้าสิบกรัมได้ไหมอืม แล้วก็เดี๋ยวบีคิดว่าเดี๋ยวบีจะต้องหาภาชนะมาเก็บอันนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าไอ้ข้างในอ่ะ ตอนนี้มันเริ่มสุกเลยเนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนทุกคน เดี๋ยวดู มันยังมีป้ายอยู่ไหมอะป้ายหาย ป้ายหายไปแล้วทุกคน มันก็จะเม็ดใหญ่หน่อยค่ะดู เพราะว่าเม็ดเล็กไอ้ที่ตามอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้ดูนะ นี่เป็นแบบใหญ่หน่อย อืม อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะเป็นรุ่นปาปริก้านะคะ ดูข้างในอะแดงๆ อืม นี่ อุ้ย ขออภัย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมก็มันก็อยู่ก็ลึกลึกเนาะ อืม อุ้ย ทำไมแน่นอย่างเงี้ย แน่นมาก แน่นอย่างนี้บอก บอกถึงความยังไม่สุกมากเท่าไหร่ นี่ แต่มันก็โอเคค่ะ เออเดี๋ยวบีจะหาภาชนะอีกภาชนะหนึ่งมาใส่นะคะเนี่ย อุ้ยแต่ก็สวยนะ โหทุกคนจะบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลุยกันที่ พริกชี้ฟ้านะคะนี่ คือแบบ โอ้สวยงาม คือมันกำลังจะสุกนี่ถ้าสมมติว่า อากาศยังแบบดีสักประมาณร้อนๆอะเนาะสักประมาณแบบสองอาทิตย์อะ นี่สุกหมดเลยจ้ะเสียดายมากยังไม่สุกหมด แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยบียังไม่เก็บเนาะก็รอไปก่อนรอไปก่อน รอให้ใกล้หิมะลง <laughs> ตอนนั้นอะถึงจะต้องรีบเก็บ เดี๋ยวอันนี้เรามาเก็บ เรามาเก็บอันนี้ก่อน ที่จริงแล้วใช้กรรไกรตัดมันก็จะง่ายแล้วก็ดึงอะ ดึงไป แต่ก็กลัวกิ่งมันหักเหมือนกันนะเนี่ย อืม แค่กิโลเดียวบีก็กินได้ทั้งปีแล้วเนี่ยเหมือนกัน อืม นี่โอ้ยสวยงาม สวยงามจริงๆนะ นี่เลยจ้ะ โอ้ยมันมีคุณค่ามากเลยนะพริก <laughs> อยู่ที่เมืองไทยเราอาจจะแบบว่าเอ้ยอะไรอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้ว อยู่เมืองนอกนะทุกคน มันแพงมากเลยนะ <laughs> มันแพงมากบางทีมันก็ไม่มีพริกแบบเนี้ยที่เราต้องการนะเออเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องปลูกเองนะคะ แล้วก็ภูมิใจสุดๆในการปลูกพริก <laughs> แล้วได้กินผลผลิตนะอืม บีว่าไม่ใช่แค่บีนะที่เก่ง อืมเพราะเดี๋ยวหลายคนก็บอกว่าเอ้ยบีบีเก่งจังอะไรเงี้ยปลูกอะไรเงี้ย จริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศนะทุกคน เพียงแค่ว่าไม่ได้ทำคลิปเฉยๆเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ อืมเขาก็ปลูกกัน เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลย บางบ้านไม่มีแบบว่าพื้นที่อะไรเงี้ยก็ปลูกใส่กระถางก็ได้กินเหมือนกันทุกคน อืม ก็แบบถึงจะไม่ได้เยอะแต่ว่าก็เนาะพอได้กินอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเค เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตลอดเงี้ยมันก็แพงอันไหนที่แบบ save ได้แล้วก็ save อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวไม่ต้องหาอะไรที่มันต้องหาที่มันสุกจริงๆอุ้ยเนี่ยเห็นไหม
Laitetaan tuon saunan.
อยู่ อุ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าซาวน่าเหมือนเดิม พี่ติ๊กกำลังจะไปจุดซาวน่า อือหือ มันชี้ฟ้าจริงเลยเนาะมันชี้ขึ้นข้างบนอะ ใครเป็นคนตั้งชื่อเนี่ย นี่โอ้ยเดี๋ยวนะดูข้างหน้าค่ะอุ้ย ดูข้างหน้านะทุกคนดูเพียบเลยอ่ะโอ้ย งามเวอร์ ว้า เยอะมากอ่ะเดี๋ยวบีขอเก็บก่อนเนาะ
Tomaatit enää tosta kypsy kyllä.
ดึง ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาปาปริก้าก่อนนะคะนี่เนาะพี่ติ๊กบอกให้เก็บไปหนึ่งลูกก่อนดู โอ้โห สวยมากเลยลูกพี่ติ๊งโอเคไหม
Tomaattiakin voi ottaa kyllä tosta vielä punasta, mutta se tietysti pitää syyä.
อืม อ่ะแล้วก็มะเขือเทศนะจ๊ะอันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่
Mutta nyt sanotaan vaikka joku sellainen
อันนี้สุก
kuusi kahdeksan niitä isoja, niin, tai niitä noita punaisia.
ฮะ
Koska nekin saattaa kohta kyllä palautua.
อืม
Että saadaan nyt edes se, sitten se ei harmita niin paljon, kun ne
โอ้ โหใหญ่มากเลยอ่ะ
palautuu.
อุ้ยสวยมากสวยที่สุดเลย
Tuo pihvitomaatti.
ปีหวีโตมาตินะคะ
Mitä? Onko tuossa ollut mustaa torvisientä?
อืม ลูกพี่ อืมก็อันนี้พี่ติ๊กบอกให้เอาไปประมาณหกเจ็ดลูกเพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้พี่สาวด้วยอืมนี่โอ้สวยมากเลยดูทุกคนดูยวงนี้สิ โหดู งาม งามสุดๆเลย แค่ไม่ได้กิน ชมก็ยังดีนี่ค่ะ โอ้โหดู โอ้ ฟืบนี่จ้ะ โอ้ วันแห่งสีแดงจ้ะอย่าล่วง นิ่ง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  นี่จ้ะ แต่ว่ามะเขือเทศที่เก็บไปอ่ะคือไม่ได้ทิ้งเลยนะคนคือแบบกิน กินกันจริงจังมาก แต่แบบนี้จะกินจริงจังยากหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันต้องใช้แบบว่าทำประกอบอาหารนะเนาะ แต่ถ้าใส่สลัดอะไรอย่างนี้ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆและลูกเต๋า โอ้โหได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย อุ้ย หักจะหัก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 เดี๋ยว นี่ อันนี้ว่าจะเก็บเมื่อกี้นี่ คิดว่าเดี๋ยวนะอันนี้หรือว่าอันข้างล่างมันสุกกว่าดูเหมือนอันข้างล่างมันจะสุกกว่านี่ ดูเหมือนมันจะฉ่ำกว่า นี่จ้ะอืม เอานี้หน่อยมันอยู่ข้างบนแสดงว่ามันต้องฉ่ำกว่านะเออเนี่ยสุกแหละนี่แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็รอก่อนนะคะรอให้สุกฉ่ำๆก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บเนาะแต่ว่าบีแอบเห็น ปาปิปาปริก้าเนาะมันก็อาจจะสุกแล้วเนาะนะ นี่จ้ะโอ้โหสวยงาม สวยงามมาก อืม เราก็จะมาลุยที่ปาปริก้านะคะนี่ อันนี้หวานนะทุกคน โอ้โหทำไมดู ต้นนี้คือแบบว่าต้นคืบหนึ่งนี่ โอ้โหโอ้ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นี่ ยังเขียวอยู่เลยทุกคน อุ้ยอ่ะรอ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 เกือบแล้ว รอไปก่อนนะจ๊ะอันนี้ก็เขียวอยู่ ดูต้นนี้ยัง โอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างหลังนู่นนู่นนู่นเห็นไหม ข้างหลังนู่นนู่นนู่น เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่กำลังขึ้นเฉย อืม อ่ะ อันนี้ก็รอก่อนค่ะ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวบีก็จะทำตามที่ทุกคนบอกเลย เดี๋ยวก็จะเก็บไปตากนะคะ แต่ว่ารอล็อตสุดท้ายแหละ ถึงจะเก็บไปตาก อืม ไอ้แบบนี้ก็เก็บทิ้งไปก่อน ที่มันแบบว่าอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวรอล็อตสุดท้ายค่อยเก็บ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย อุ้ยหอม เฮ้ยเอาไปไหว้พระดีกว่า เก็บไปไหว้พระดีกว่า คนนี้นะคะ ก็เป็นผลงานที่เก็บมาเมื่อกี้เนาะ ก็เดี๋ยวบีจะขอลาทุกคนไปกับ โอ้โห ภาพสวยๆทุกคน สวยมากจริง แดงมากแล้วก็อันนั้นก็อย่างที่บอกไปนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับอากาศจริงๆเนาะ เออ นั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีก็จะไปทำงานละ นี่นะคะ โอ้โห โอ้ย เหนื่อยเลยจ้ะ เหนื่อยเลย ต้องไปล้างกระถางอีก โอเค ถ้างั้นบีลาไปละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม เผ็ดไม่เผ็ด ถามใจเธอดูค่ะ ถามว่าชิมไหม กล้าไหม ตอบว่า ไม่กล้าค่ะ <laughs> ไม่กล้าไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย